แล้ว จุ่มลงไปแล้ว เหลือแต่ตูดดงอยู่ ท่าอะไรนี่แจงฮะโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เก่งในลูกเก่งในเย็นเย็นลูก ลากไปแล้ว ไอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้ยังวิ่งตามพ่อทันอยู่เด้อโนนโนนโนนไปแล้ว ว้าชื่นใจ เยอะ เยอะ ใครบอกหนูไม่เล่นนะนี่ หนูเอาลงมาอีก ช้างน้ำมาแล้วโอ้ ว้า happy มากทุกคน เนี่ย ว้าว สนุกมากไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะคะ เอาของเล่นมาอีกแล้ว <laughs> หาของเล่นอีกแล้ว โอ้โหขาหลังขาหลัง โอ้โห โอ้โห โอ้ โห เล่นมันมาก หนุกไหมแจง ไม่ได้เล่น รู้แต่ว่านานนะแต่ไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้ว ถึงเดือนไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เป็นสระที่สามารถขึ้นได้ทุกทางนะคะ ขึ้นตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงบันได <laughs> ขอบคุณดาว100ดวงพี่ต่ายด้วยค่ะ โอ้โห ขาลอยเมื่อกี้ขาลอย โอ้ จุ่มไปแล้วจุ่มไปแล้ว จุ่มลงไปแล้ว เหลือแต่ตูดดงอยู่ ท่าอะไรนี่แจงฮะ
เล่นเข้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลงไปน้ำลงโอ้ย
โอ้โหตูดงตูดง อุ้ยปะการังจากพี่จีน่าขอบพระคุณค่ะ พี่จีน่าส่งปะการังมาให้ลูกแจงแล้วนะคะ น้ำก็ยังไหลออกมาเรื่อยๆนะคะเมื่อกี้คนจะไปเปิดไฟตรงนั้น น้ำก็ไหลออกมา โอ้ยเปียกหมดเลยแจง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปปิดน้ำไปทำไม
จะไปปิดน้ำแจงบอกเอาแค่นี้ค่ะพอแล้วไม่ต้องเปิดน้ำแล้วไปปิดรูน้ำไว้ <coughs> ขออภัยในการไอด้วยนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณนะคะ หนูเปียกหมดแล้วตอนนี้
ดูปิดก่อน นี่เป็นสิ่งดึงดูดให้แกงอยู่ในสระ
นั่งชิมอะไรนะนั่งชิวริมอ่างด้วย นั่งชิวริมอ่างนะคะเก็บหญ้ากินโอ้โห อุ้ยอุ้ยดำน้ำดูปลาวาฬมาขอบคุณพี่จีน่าค่ะ อุ้ยแจ้งปลาวาฬมาอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้ช้างน้ำ <laughs> อันนี้ช้างน้ำมา ขอบคุณดาว50 ดวงพี่สีด้วยค่ะช้างน้ำมา อุ้ยใครตด <laughs> น้ำมันปุ๋งปุ๋งไม่แจงตดเมื่อกี้ <laughs> ของเล่นเขาของเล่นเขา <laughs> ว้าว พันขาตัวเองโอ้ขาหลังขาหลัง <laughs> โอ้ ไส้เดือนยักษ์ไส้เดือนยักษ์ โอ้ ขอบคุณ50 ดวงจากพี่มานิตาค่ะขอบพระคุณนะคะ โอ้โหมันมาก
เล่นน้ำท้าฝนครับผม
มันมากนะคะ
เล่นน้ำท้าฝน
ฝนก็จะมาแล้วแจงต้องรีบเล่นแล้วลูก บ่อนี้เป็นบ่อของแจงเลยค่ะ FC ร่วมกันทำให้นะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับขอบคุณ นะครับผมบรรยากาศดีมาก แน่นอนเลยครับผม ผมจะขอบคุณกันชัยขอบคุณอะไรส้มนะครับผมภาพสวยกำลังดีเลยนะ หน้าตัก รถกัน อันนี้เปิดน้ำ1 คืน 8 ชั่วโมงกับ
พอแล้ว
เช้าเลยที่กลางวัน
ทุกคนฝนจะมาแล้วนะคะ
มาถอยมาถอย เฮ้ยเป็นไงเลย มานี่มานี่ คือน้ำที่โดนฝนไม่ค่อยเลย
เริ่มละเสียงเริ่มมาละ
มาจะมา ถอย
คนแจ็คตด
มาเร็ว ขอบคุณมาให้ต่อ
โอ้โห
แทงโยแทงโยแทงโย
ไปแล้วหนีออกไปทางนู้นแล้วนะคะ
โทษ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 
หนีไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวเราตามไปก่อน
น้ำที่แจงเล่นมาจะเสร็จ ต่อไป เรามีสายชุมชนมีสระว่ายน้ำครับขอบคุณของขวัญนะครับผม
ในเมืองฝนตกหนักบอกนี่เริ่มมืดมานี่แล้วนะคะ บรรยากาศเป็นใจพอดีเลยใช่นะคะ หญ้ากำลังเขียวเลยนะคะหลังจากที่เจอฝนมา กำลังเขียวเลย
โน่โน่โน่ นี่บางที่ใครที่เขาบอกเขาจะเป็นหัว ไม่ได้เนี่ยกีฬา
เขาเล่นเป็นช่วงๆนะคะ
ยังไม่พร้อมที่จะเป็นข้าง
พี่พาพี่อูมาเล่นบ้างพี่อูยังไม่กล้าลงสระเลยนะคะเคยพา มาจับมาอันนี้อยู่ไม่กล้าลงสระเลยพี่อู ขึ้นมาถูตัวแป๊บเดียวเดี๋ยวลงเล่นใหม่เขาเล่นเป็นช่วงๆเล่นนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาเล่นนิดนึงแล้วขึ้นมา ข้ามไปแล้ว เสานี้ไอ้สระนี้สามารถเข้าได้ทุกทางนะคะยกเว้นทางบันไดนี้นะคะ แต่ว่าไปก็เย็นดีเหมือนกันนะได้ละอองจากแจงมาเมื่อกี้เปียกทั้งตัวเลยนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เก่งในลูกเก่งในเย็นเย็นลูก โอ้โหขาชี้ลูกขาชี้ ขาอีกข้างหนึ่งเก็บด้วย หนูนั่งท่านี้ป่ะลูก แจงหนูจะนั่งท่านี้ป่ะ ปลิ้นเลยเมื่อกี้ปลิ้นเลย โอ้โหลมมา ลมมาแล้วมืดมาแล้วเขาบอกว่าสุรินทร์โดนฝนเต็มๆนะคะ แจ้งรีบเล่นเลยเดี๋ยวฝนมาก่อน ลมมาแล้วนะคะโอ้ วัน ทุกคนลมมาแล้วฝนจะมาแล้ว นี่แหละเราถึงรีบพาแจงมาถ้าเรารอเมื่อกี้ก็น่าจะมาโดนฝนพอดีนะคะ เปิดทาง FB และทีได้คนละมุมเลยด้านหน้าและด้านหลังแจงเลือกได้เลยนะคะอีกมุมหนึ่งอยู่ตรงนู้นอีกมุมหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ มืดมาแรงมากเลยครับมืดมาแรงมากเลยค่ะ ฝนจะตกไหมลูก เฮ้ยขาหลังขาหลังขาหลังมาขาหลังมา ขอบคุณนาสิดวงกับพี่สีด้วยค่ะ เกือบโดน บักไส้เดือนยักษ์ ความลึกของบ่อใช่ใช่นะคะแจงแต่แจงเขาก็กล้าเล่นได้แค่นี้เฮ้ยขาหลังขาหลัง ถ้าเล่นน้ำลึกกว่านี้ไม่กล้าเล่นนะคะ โอ้ อือหือ มันมากเล่นแบบเมามันมาก ไปหาแต่ของเล่นได้นั่นตรงไหนมีท่อมีอะไรอย่างเงี้ยอันที่เขาไม่ให้เล่นอ่ะไปหาแต่แบบนั้นแหละ สนุกเขาแหละ โอ้ฝนมืดมาแล้วทุกคน นี่ดูฝั่งนี้นะคะมืดมาแรงเลย ลมดูลมสิคะ กินอะไรได้อะไรเคี้ยวอ่ะ กินหญ้าเหรอ หนาวไหมลูก หนาวเหรอ โอ้ยขาหลังขาหลัง จุ๊บแจงค่ะน้องจุ๊บแจงนะคะเมื่อก่อนไม่กล้าลงเลยขนาดน้ำท่วมหัวแค่ตาตุ่มยังไม่กล้าลงเลยนะคะ ร้านผลไม้ชุ่มฉ่ำแน่ๆใช่เลยค่ะทุกคนฝากอุดหนุนผลไม้หนูหน่อยนะคะ ฝนมาพร้อมร้านผลไม้ ไปไหนอีกแล้วเขา แม่หมวยยังไม่เคยเลยนะคะตอนนั้นที่แม่หมวยไปทับมาเราก็เลยไม่กล้าให้เล่นแม่หมวยเล่นซนกว่านี้อีกแม่หมวยเล่นแรงกว่านี้อีก ว้ายทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย วิ่งตามวิ่งตามพ่อไปละ มืดมาเลย พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่แจง ขอล่ะ ควานคนนี้มักจะลืมขอเป็นประจำดูขาดูขาลากเฮ้ยลากไปแล้วเดินลากไปแล้ว ไอ้เยอะเยอะเยอะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วช่วยงานพ่อแล้วนั่น ช่วยพ่อลากท่อไปแล้ว โอ้ยยังวิ่งตามพ่อทันอยู่เด้อโนนโนนโนนไปแล้ว โอ้ยน้องอ้วนน้องอ้วน น้องอ้วนยังวิ่งไหวอยู่เด้อถ้าวิ่งตามพ่อนี่ ไปแล้วเราตามไปเราตามไป